กับตัวคุณข้อไหน ขีดเส้นใต้ข้อนั้นไว้เลย เราบอกท่านทั้งหลายว่าคนเป็นอันมากจะมาจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตก จะมาร่วมสำรับกับอับราฮัมและอิสอัคและยาโคบในแผ่นดินสวรรค์ ดูเหมือนในสมัยนั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าของอิสราเอล แต่แท้ที่จริงพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลก อิสราเอลเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของพวกเขาเท่านั้น แต่พระเยซูตรัสว่าจะมีคนเป็นอันมากจากทั้งตะวันออกและตะวันตกมาอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ แน่นอนนะครับ ฝั่งตะวันออกของอิสราเอล ก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละ เอเมน เราอยู่ฝั่งตะวันออกของอิสราเอลไหม เราคือหนึ่งในคนจำนวนมากที่เข้าสวรรค์ไหม และที่พระองค์อ้างแบบนี้ พระองค์กำลังบอกว่าจะมีคนแบบคนคนนี้ ที่มีความเชื่อแบบนี้ที่เราหาไม่ได้ในอิสราเอล จะมีอีกมากมายเหลือเกินที่จะใช้ความเชื่อแบบคนคนนี้ ผมมีคำถาม เราคือหนึ่งในคนนั้นไหมที่ทำให้พระเยซูประหลาดใจในความเชื่อของเรา เอเมน หลายคนใช้ความเชื่อกับสิ่งที่พอมันจะเกิดได้ เหมือนกับช่วยพระเจ้าเต็มที่ <laughs> แล้วพอมันเกิดได้ คุณก็มานั่งสงสัยอีกตกลงมันฟลุกหรือเปล่า พระเจ้าต้องการให้คุณใช้ความเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะได้เห็นว่าพระเจ้านั่นแหละที่เป็นผู้ที่ทำให้เกิดขึ้น เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะ พระเยซูพูดถึงผมในข้อสิบเอ็ด พระ พระเยซูพูดถึงคุณในข้อสิบเอ็ดด้วยไหม คุณเป็นชาวทิศตะวันออกหรือเปล่า ฮะ คุณเอางี้คุณจะเข้าสวรรค์ไหมล่ะ ถ้างั้นคุณก็เป็นคนเป็นจำนวนมากตรงนี้ที่อยู่ในข้อนี้ พี่น้องครับ เราคุ้นเคยกับมาระโกบทที่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบสามนะ พระเยซูได้ตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดๆ สั่งภูเขาลูกนี้ให้ลอยไปลงทะเลและไม่สงสัยในใจแต่เชื่อว่าจะเป็นตามสั่งก็จะเป็นตามนั้นจริง คุณจะเห็นว่าสิทธิอำนาจในการสั่งไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ที่อัครทูตสิบสองคนหรือเพิ่มอีกเจ็ดสิบคน และไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่ส่งเสด็จเท่านั้น แต่เกิดขึ้นกับคนที่เชื่อทุกคน และในวันนี้ คุณอยู่ที่ณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้ว เมื่อภัยมาไปไหน ไปสองที่ หนึ่ง ไปลี้ภัย คือไป เอเมน แล้วคุณไปวางใจที่ไหน ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ โดยการใช้สิทธิอำนาจ เมื่ออาการเจ็บป่วยเข้ามาในชีวิตจงสั่ง แล้วจงเชื่อว่าจะเป็นตามสั่ง แล้วจะเป็นตามสั่ง ถึงเวลาหรือยังที่เราจะลุกขึ้นประจำตำแหน่งของเรา ผมอยากให้เราลุกขึ้นแสดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำในเวลานี้ แล้วสั่ง ให้ทาสของคุณ ไป มาแล้วทำตามที่คุณต้องการ ยืนขึ้นครับ ให้กล่าวดังนี้นะครับในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ความเจ็บป่วย
ความเจ็บป่วย
จงออกไป
จงออกไป
สุขภาพ
สุขภาพ
จงเข้ามา
จงเข้ามา
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ความขัดสน
ความขัดสน
จงออกไป
จงออกไป
ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่ง
จงเข้ามา
จงเข้ามา
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ความโง่เขลา
ความโง่เขลา
จงออกไป
จงออกไป
พระปัญญา
พระปัญญา
จงเข้ามา
จงเข้ามา
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
มารจงไป
มารจงไป
ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์
มา
มา
ทำน้ำพระทัยของพระเจ้า
ทำน้ำพระทัยของพระเจ้า
ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
คุณเชื่อตามนั้นไหม
เอเมน
รู้ไหมว่าเวลาคุณสั่งเนี่ยอย่าสั่งแบบนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ท่าสั่ง โอเค อันนี้คือท่านมัสการพระเจ้า เวลาคุณสั่งมองลงไปข้างล่าง เพราะสิ่งสารพัดอยู่ใต้เท้าคุณหมดแล้ว สั่งทาสให้ไป คุณอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าสูงยิ่งเหนือกว่าบรรดาเทพทั้งปวง สั่งให้ความเจ็บป่วยไป สั่งให้ปัญหาทั้งหลายออกไป แล้วจงเชื่อว่าเป็นตามสั่ง แล้วภัยทั้งหลายมันจะอยู่ใต้เท้าของคุณ คุณจะเดินอยู่เหนือทุกปัญหาที่เข้ามา แล้วคุณจะมีชัยอย่างเหลือล้นตามที่พระเยซูได้ประทานให้กับคุณ ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้า พระองค์เป็นผู้ช่วย ของบรรดา ผู้แสวงหาที่ลี้ภัย วันนี้ ลูกแสวงหา ที่ลี้ภัย ลูกแสวงหาพระองค์ ลูกเข้าหาพระองค์ด้วยใจกล้า ณพระหัตถ์ขวา ของพระองค์ ขอทรงสำแดง ความรักมั่นคง อย่างมหัศจรรย์ แก่ลูก ลูกจะสั่ง ให้สิ่งร้ายๆออกไป และสิ่งดีๆ เข้ามา ตามพระดำรัสของพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา